กำลังกรอกน้ำเข้าเครื่องดูดน้ำเอาลาเต้ลงไปเลย เออคือลงไปคักแท้ลาเต้ ฮะ เอาออกมาหมดสี่ตัวเลยบัดทีนี้
เขาออกเองเขาเอง
โอ้เออเขามีคันรั่วเนาะ มีคันรั่วออกมาหากินหญ้ากัน โอ้เลี้ยงแบบเสรีเลยตัวนี้
นี่ก็บ่อนเขาก็นี่
เวลาน้องงัวออกหาอาหารโอ้มีหน้าต้นกล้วยมันเหี่ยนเบิด เอ้ยกินใบกล้วย เออ
น้ำมันน้ำมันอีกขวดหนึ่งไปไหนล่ะ เติมไม่ได้เลยนี่
ยัง
อยู่ไหน
อร่อยใหญ่เลยค่ะ กิน กินใบไม้อร่อยเลยใหญ่เลยน้องงัว อุ้ยตัวนี้ ตัวนี้เป็นตาย่าน <laughs> ตัวนี้ตัวใหญ่
ไปไหนว่า
เออตัวนี้เป็นตาย่านไว้ยางใส่เลย
มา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 
ฉันไม่ได้ใส่สีแดงนะพี่งัวเอาพี่ดองพี่งัวมันคือเดินใส่ฉันอย่างนี้เหรอ <laughs>
ไม่ถูกแกลบข้างๆเว้ยแกที่มาถอยอะไรนี่ เออ
อืม ตัวนี้สงสัยตัว พ่อมั้งนี่เนาะ
เมียมัด
โอ้ตัวเมียตัวนี้มีนม งัวนมหรืองัวอะไรโอ
งัวเนื้อนี่เลย
เออ
ตัวนี้ท้องตัวนี้
ตัวเออเออเออนมตั้งเต้าอยู่นะ
ท้องเหรอ ท้องก็ไกล
<laughs> โอ้
ผมเทียมเลย
เออ <laughs> เบากัน อันนี้ลูกเขาหมดเลยนี่ลูกเขาสามตัวเลยนี่
บอก
อืม
ตัวนี้มันมีลูกเลยนะตัวท้อง
อืม อ๋อเขาผสม
อ๋อเพิ่งเพิ่งจะท้องใช่ไหม
เขาผสมเทียมเอาเนาะ ค่ะบรรยากาศบ้านนอก ธรรมชาติ ธรรมชาติมากค่ะ วันนี้พามาเที่ยวนากัน หมาก็วิ่งหาป่าพี่น้อง
อยู่ในโอน่ะมัน
อยู่ใต้บ้านเด้
อยู่ใต้บ้านน่ะสิ
อ๋อนะอ๋อมันต้องเติมน้ำมัน
นะตรงอยู่ทางใต้น่ะ แค่นั้นแหละ
จะร้อนจะร้อนอยู่ใต้ใต้ จะร้อนขาวนี่บอก
แหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
ลาเต้จะจับป่านี่ อ่ะลงแล้วเว้ยลาเต้ลงแล้วเว้ย อืม
เห็นป๋าบอก
เออมันเห็นป่า ลาเต้เห็นป่า
นั่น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 
เออเออ เดี๋ยวก็ลงไปหมดเลยนี่ ไอ้ขี้ดื้อ
นู่นนู่นนู่นป๋าพุทธ
ไอ้ขี้ดื้อก็จะลงแล้วไอ้ขี้ดื้อ อ่ะเอาตัวนั้นค้างเฉยๆไม่กล้าลงตัวนั้นค้าง เออ เขาลงกันหมดแล้วเอาลง
นายพรานนายพราน
อืมอืมเอา
เออ
เลอะเทอะเลอะลาเต้เลอะเทอะแล้ว
นายพรานนายพราน
ลงแล้ว ไอ้ขี้ดื้อสองตัวลงแล้วพี่น้อง
เอามามามึงไล่มามึงไล่มา
มันลงไปเองนี่
มันลงไปเอง
ฮะ
เออไอ้ลาเต้มันไม่ห่วงหล่อห่วงสวยแล้วลงน้ำแล้ว เอาจิจับปลาไว้ให้มกกิน
ต้องท้ายไว้เดี๋ยวมันห่วงน้องมัน
เออ
ว่าน้องมันตกน้ำ
โอ
ลงแล้ว
้
ลงแล้ว
ช่วยน้องขึ้นเหรอ
เออเอาไอ้ไอ้หนึ่งกระตาย
วิ่งไปเอาเลยวิ่งไปเอาเชือกนี่
มันเห็นป่าพุทธมันลงเลย
มันปลามันจะจับปลา
นี่
เออ
ลุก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 ไหน
มันเห็นป่าพุทธ
มันจะจับปลา
โอ้มันจะลงไปช่วยน้อง
นี่
มัวมันลงไปก่อนเลย
ไม่ใช่ตัวนั้นมันลงก่อนดิ
มันลงก่อนเลยพี่
ไอ้นี่ลงตามหลัง
มันมันจะวิ่งมันมันจะลงไปช่วยดอกดิ ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วนี่
<laughs> น้องขึ้นได้แล้วพี่ยังขึ้นบ่ได้ เอาสนุกกันใหญ่เลยน้องหมาก็ได้
เอาเอา
เอาเอาเอา
วิ่งช่วยกัน
เออสนุกกันใหญ่เลยเอา
ไอ้นี่เห็นป่าพุทธลงเลยนี่
ไอ้ลาเต้
หาเอ้ยกูจมนะ
นักล่านักล่านักล่า
กูจมน้ำมึงก็มาช่วยกูเนาะ
มันว่ายน้ำบ่เป็นเลยลูกสิ
เนี่ยเนี่ยมันมัน เอาผู้ช่วยตามตูด
เอาพี่งัวพี่งัวจะไปไหน
แห่กูตกน้ำ
เออ ไอตัวมีเขา
ไปเดินตามหนามันนั่นน่ะแกลบ ทางทางนะ
ให้มันตะเลิดให้มันตะเลิดซะ
เดี๋ยวมันฟิตใช่ป่ะ เดี๋ยวมันฟิต <laughs>
เรื่องเรื่องหาแนว
ว่าจะดุดตูดแกตกคลองแล้ว <laughs> ดุดตูดลงแหวงเลยพี่งัวอ่ะพี่งัวพี่น้องพี่งัวพี่งัวมันจิ
นี่
พี่งัวพี่งัว <laughs> แต่